สายการบินโอมานแอร์
Chevrolet, find new roads.
โนเกียลูเมีย เจ็ดสามศูนย์
Debut X Infinite Multiplicity World Wide Web dot debut x dot com
แกะดำโมบายคาเฟ่ ดับเบิลยู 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 ดอท แกะดำคาเฟ่ ดอท คอม every นวัตกรรมใหม่สู่ผิวที่กระจ่างใสมีออร่า เปล่งประกายผิวดูอิ่มน้ำชั่วข้ามคืน พิสูจน์ได้แล้ววันนี้ สนใจเดินทางด้วยรถไฟ Rail GERMANY คลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรลเยอรมนี ดอท เน็ต การผลิตเบียร์นั้นมีมานานแล้วค่ะ มากกว่า ห้าพัน ปีกันเลย แต่การผลิตเบียร์ยุคใหม่เกิดขึ้นในดินแดนของเยอรมนีเองเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะคนเยอรมันจะเชื่อว่าการดื่มเบียร์นั้นถูกสุขลักษณะกว่าน้ำ เนื่องจากการเกรงกลัวโรคระบาด และการดื่มเบียร์นั้นยังเป็นการแสดงออกถึงมิตรภาพ การร่วมเฉลิมฉลองในวาระโอกาสต่างๆ จนกระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก ได้ออกกฎควบคุมการผลิตเบียร์ว่าต้องใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นข้าวบาเล่ ดอกฮอป ยีสต์ และน้ำจากใต้ดิน โดยเบียร์ที่ได้จากโรงงานในภูมิภาคต่างๆ ย่อมมีความแตกต่างกันในเรื่องของรสชาติ สี และระดับปริมาณแอลกอฮอล์ ในปัจจุบันเขาว่ากันว่าคนเยอรมนีดื่มเบียร์มากที่สุดในโลก เฉลี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตรต่อคนต่อปีกันเลย ในเกณฑ์อายุตามข้อกฎหมาย มีโรงงานเบียร์น้อยใหญ่ทั่วประเทศมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย แห่ง และมากกว่า ห้าพัน ชนิดยี่ห้อ ทั้งบริโภคในประเทศและส่งออก ถือว่าเป็นสินค้านำเงินตราเข้าประเทศอย่างมากเช่นเดียวกัน
Hey, if we can solve any problem, then why do we lose so many tears? Oh, and so you go again,
โบสถ์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นโบสถ์นักบุญเซนต์คาวครับสร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า ด้วยรูปแบบของศิลปะนีโอโกธิกโดยการนำหินทราย แล้วก็ส่วนของหินแกรนิตนะครับมาก่อสร้างเป็นตัวโบสถ์เป็นตัววิหารครับแล้วก็โบสถ์หลังนี้นะครับในช่วงเวลานั้นองค์อาร์ชบิชอปแห่งเมืองโคเบนและองค์อาร์ชบิชอปแห่งเมืองเทียได้เสด็จมาพำนักอยู่ที่โบสถ์หลังนี้ครับแล้วก็ในส่วนด้านหลังนั้นก็จะเป็น เรียกว่าเป็นพระราชวังหรือว่าเป็นที่ประทับขององค์อาร์ชบิชอปในเวลานั้น ที่ประตูทางเข้าด้านหน้าของโบสถ์นะครับก็จะเห็นรูปปั้นของนักบุญเซนต์คาร์หรือเซนต์คาร์นะครับด้านฐานของท่านนะครับก็จะเป็นอาร์มสัญลักษณ์แสดงความเป็นอาร์ชบิชอปแล้วก็สัญลักษณ์ของเมืองเทียครับเพราะว่าเมืองเทียนั้นนะครับในอดีตนั้นเคยปกครองเมืองโคเบนครับแล้วก็จะเห็นเป็นงานแกะสลักเป็นรูปพระแม่มาเรียอุ้มพระบุตรกับเหล่าบรรดาสาวกนะครับ
Mean that much to me. I can't go on saying the same thing. Can't you see we've got everything? Do you even know and know? Every time you go away, you take a piece of me with you. Every time you go away, you take a piece of me with you.
โอมานแอร์บินตรงทุกวันสู่กรุงมัสกัตและเชื่อมต่อสู่เส้นทางยุโรป ตะวันออกกลาง เอเชีย และแอฟริกาใต้ กว่า สี่สิบ จุดหมายปลายทางทั่วโลก สำรองที่นั่งติดต่อ ศูนย์สอง หกสามห้า หนึ่งสองสองสอง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โอมานแอร์ ดอท คอม
Welcome to Oman Air.
เฉลยคำตอบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ประเทศ GERMANY ได้แบ่งเขตการผลิตไวน์ออกเป็นทั้งสิ้น สิบสาม เขตค่ะ รายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูก แปด ท่าน มีดังต่อไปนี้ค่ะ ทางรายการจะติดต่อคุณกลับไป พร้อมจัดส่งปั๊มลมไฟฟ้า My and Car รุ่น Home and Car มูลค่า สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ผลิตภัณฑ์จาก My and Car และสัปดาห์นี้ The Insider ชวนแฟนรายการร่วมสนุกตอบคำถามลุ้นรับผลิตภัณฑ์จาก My and Car The Insider ได้พูดถึงประวัติการผลิตเบียร์เยอรมันหลังปีคริสตศักราช หนึ่งพั พันห้าร้อยสิบหก ได้มีการควบคุมวัตถุดิบการผลิตเบียร์นั้น อยากทราบว่าวัตถุดิบหลักนั้นมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ข้าวบาเล่ ดอกฮอปส์ ยีสต์ และน้ำจากใต้ดิน ข้อที่สอง ข้าวเหนียว ดอกป๊อปปี้ ยีสต์ และน้ำอ้อยค่ะ ร่วมส่งคำตอบชิงรางวัล ปั๊มลมไฟฟ้า My and Car รุ่น Carry Case มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แปด รางวัล รางวัลละ หนึ่ง เครื่อง เพียงคุณคลิกไลค์ที่แฟนเพจ The Insider ที วี แล้ว inbox เข้าไปตอบคำถามได้เลยค่ะ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ ร่วมสนุกส่งคำตอบกับรายการและ My and Car กันมามากๆนะคะ